สวัสดีค่ะทุกคนเริ่มรอกันที่นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารเกาหลีชื่อดังนะคะที่
ลิซ่ามา
แล้วก็แบล็คพิงค์นะคะ
Thank you. เขามี side แล้วปกติเขาไม่มี side นะ
มี
เขาไม่มีให้รอบก่อนไม่ได้ให้กูมาทุกรอบไม่เคยได้รอบนี้เคยได้รอบแรก
จริงเหรอรอบก่อนไม่ให้เหรอ
แล้ว side แบบโคตรจะ western มาก mashed potato เกาหลีไม่เป็นอันนี้
เป็นอันนี้
อันนี้ mashed potato นะ
มึงมันมีจริง
ปกติมันเป็นกิมจิแตงกวากับ ถั่วฝักยาว
ๆไม่ใช่มันมีอันนี้ด้วย
นี่อะไรอ่ะ
ไม่เกาหลีไม่รู้แต่ว่าเครื่องเคียงเกาหลีเยอะมากแต่ว่าไปที่ไทยก็มีหมดเลย ตอนกินที่ไทยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
search side เกาหลีไม่มีไอ้สัสกูไปเกาหลียังไม่เคยเห็นเลย
มี
mashed potato
มีค่ะหนู
หนู search ก่อนนะคะคุณพี่ นี่ค่ะเครื่องเคียงเกาหลี นี่เครื่องเคียงเกาหลีมันต้องมี
อ่ะกูรู้ว่ามันมีไอ้พวกเนี้ยมันมีอยู่แล้ว
กิมจิผักกาดดองทำมูจู พาจอน จับแช กิมจิ
พูดเป็น
นี่ชอบชอน นี่
พูดเป็นภาษาเกาหลีเวอร์
นี่ ไม่มีแบม
มีค่ะ
นี่ค่ะเครื่องเคียงเกาหลี นี่คือเครื่องเคียงเกาหลี แบมมึงแบลเครื่องเคียงเกาหลีจากไหนนี่
มีค่ะอี
นี่คือเครื่องเคียงเกาหลี
ไม่ที่ไทยมันเสิร์ฟให้กูกูจำได้เดี๋ยว
อันนี้คือเครื่องเคียงเกาหลี
กูยังชิมอยู่เลยตอนอยู่ที่ไทยอ่ะ ไม่แต่คือกูไม่รู้ว่าเป็นเกาหลีหรือไม่เกาหลีแต่
อันนี้ไม่เกาหลีบักมี่แบบ
ไม่แต่ที่ไทยอ่ะอันนี้ไม่รู้ไม่เคยเห็นแต่อันเนี้ยที่ไทยอะเสิร์ฟให้กูเพราะกูเป็นคนชิม นี่ค่ะ ชีเสิร์ฟ
คอมเมนต์
เห็นไหมนี่ไงมัน
คอมเมนต์
นี่มันนี่นะคะ ไม่ผิดนะคะ
คอมเมนต์ค่ะ มีอย่างหนึ่งที่กูต้องซื้อเพิ่มนะ
อะไร
ใหม่
จริงคือตอนเนี้ยพูดไปไม่รู้ใครได้ยินกูบ้าง
ขอโทษเสียงรบกวน ลองมาตอง thank you please ลืม thank you so much พี่บอกมึงยังวะ
Thank you.
ต้องขอบคุณน้องแบมมาก ๆ นะคะ ที่สนับสนุนน้องลีนาตลอดเวลาลีนาก็
เพราะว่าอะไร
happy กูได้รับอีเมลมา ว่า น้องแบมตอนนี้ก็ใส่เพลง สวัสดีค่ะน้องแบม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลอนดอนนะคะ หนึ่งวันในลอนดอน <laughs> ได้มาแล้วนะคะเฮที
<laughs> อุ้ยสีสวยอยู่นะอุ้ยสวยว่ะอุ้ย ทำไมกล้องสวยอ่ะ
หนังชางุ่นนอน่ารักนอ
อันนี้คือไม่สนใจมึงเลยมึง
<laughs>
ขอโทษนะ มาดูสิโอ้
ตื่นเต้นกล้องใหม่อยู่นะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ซื้อมาแพงค่ะ หนูจะเป็นยูทูบเบอร์
ได้ครับผม น้องแบมถ่ายรูป
ไม่มีใครมาเอาโทรศัพท์
ไม่มี มึงต้องซื้ออันที่ของมือนะ
อ๋อนี่ไง
น้องแบมไป library เพราะว่าเราเป็นเด็กเนิร์ด
ใช่ คือชอบอ่านหนังสือ
เราชอบ หนังสือการ์ตูน อ้าวเขาไม่ให้ใช้กล้องทุกคนบ๊ายบาย
ว่าเลยบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เขาไม่ให้เราอัดวิดีโอนะคะ แล้วก็คือจะอัดให้ได้โดนด่าไปเลย
เออ <laughs> ไม่ได้โดน staff ด่า โดนแบมด่า
โดนกูด่าค่ะเขาก็บอกอยู่ว่าให้อัดยังจะ
เด็กดื้อครับผม
ลมแบบแรงมาก
อุ้ยลมแรงมาก อุ้ยท้องฟ้าสวยมากทุกคน
คือเมฆแบบเลื่อนอ่ะ
ไปจ้ะ
อุ้ยสวย
อุ้ยสวยมาก อ่ะซูม
feel ปราสาทเจ้าหญิงดิสนีย์แลนด์
เนาะ เรามา discuss กัน
discuss ว่าใช่หรือไม่
ใช่หรือไม่
ใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่ค่ะ
<laughs> เราอยู่ในช่วง คุยไปเรื่อย เพราะ
ไม่แต่เขาก็
โอ๊ยลอนดอนลอยไปด้วยได้เลยอ่ะ
มึงเมื่อกี้คือฝุ่นแบบอีดอกเข้าเต็มเบ้าตา
ใช่ไหม
ตากูเกือบบอดเมื่อกี้
เจ็บตา
เวอร์แหละ
<laughs> น้องแบมระแวงนะคะ ระแวงกับ
ระแวงมากคือกูกลัวว่าคือเหมือนหมายถึงว่า
ทุกอย่างเห็นไหม
กูไม่รู้ว่า next move เขาอะ <laughs> คืออะไร get ปะ Let people know your next move แบบเข้าใจปะคนบางคนอะอีเหี้ยแล้วกูกลัวอยู่แบบอย่างเงี้ยมึงทำยังไง
ที่จะ <laughs>
ไม่แล้วเพิ่งมีข่าวที่แบบคนโดนแทงในรถไฟอะ get ปะที่เขาแทงจากข้างหลังอะมึง
อ๋อใช่ใช่ใช่แต่นั้นมันอเมริกา
เออแต่เข้าใจแต่แบบมันน่ากลัวหมายถึงว่ามันแบบว่ามีความระแวงนิดนึงว่าแบบอีเหี้ยกูไม่อยากนั่งหันหลังให้ใครกูเครียด แล้วก็มีข่าวแบบยืนรอรถไฟดีๆก็โดนผลักลงอย่างเงี้ยแม่
เอ้ย
หนูกลัว
ลอนดอนลอนดอนเนอร์
แล้วหน้ากูยิ่งแบบ Asian อยู่อีสัส
โคตรจะ Asian อะ
คือกูแบบห่วงโซ่อาหารอันสุดท้ายอะมึงคือแบบเหมือนทุกคนเกลียดกูอะ
<laughs> ตอนนี้กูจะพามึงมาที่ที่กูมาเรียนภาษา
เหรอ
ก็คือ Regent University นะคะ อุ้ยเดี๋ยว
ลงมา
เผ็ดปะอุ้ย
ไม่เผ็ด
มึงรู้จักตัวนี้ไหม
ไม่รู้จักคืออะไร
นี่คือเจ้าหญิงวีวีของกูไปครับผม ไปยูของลีนากัน
โอ้ย I love คุกกี้อันนี้มากๆโชยค่ะทุกคน
soft นี่มัน soft เหรอ
ไอ้เหี้ยมันไม่ soft แต่ที่ไทยมัน soft มากเลยนะ เอาอีกละ
ลอนดอนเล่นคุณแล้วค่ะ
เอาอีกละ
เฮ้ย
อะไร
อ๋อโทรศัพท์อยู่นี่ลืม โทรศัพท์อีกแล้วค่ะนึกว่าโทรศัพท์หายอะลีนาชอบวางโทรศัพท์ไปเรื่อยไงทุกคนขอโทษทีนะ
เครียดอ่ะ ไม่แล้วที่นี่คือมี ไม่คืออย่างงี้เราพวกเราสองคนมี trauma กับเรื่องโทรศัพท์มากเพราะว่ากูหนึ่งเคยโดนลวงสองน้องของยายลีนาเขาเคยโดน จริงโทรศัพท์ไปเลยระหว่างเล่นอย่างงี้ทุกคนตอนนี้มี trauma กับเรื่องโทรศัพท์มากโทรศัพท์หายคือแบบว่า กูโดนขโมยแน่นอน
ลอนดอนมันค่อนข้างที่จะแบบสร้างบาดแผลให้จิตใจเรา
trauma
ร้อนมาก นี่คือทางไปมอกู เนี่ยแต่ก่อนก็ต้องแบบเดินมาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ตอนเช้า
แล้วมึงมาคนเดียวเหรอ
มาเรียนก็ใช่สิเพื่อน
ไม่หมายถึงว่าแบบไม่รู้ว่ามันมีห้องมีเพื่อน
อยู่คนเดียว อยู่ลำพัง
โอ้ย
วาเว
I love ดอกไม้
เพราะว่าเคยมีเพื่อนอยู่ที่เรียนที่เดียวกัน แต่ว่านางอ่ะเป็นคน จีนหนึ่งคน แล้วก็เป็นคน ฝรั่งเศสหนึ่งคน นางเดินมาเรียนค่ะ
จริงเหรอ
กูท้อเลยอ่ะ ตอนแรกแบบเออไปเรียนด้วยกันได้ได้ได้ กูก็ถือบัตรรถกำลังจะเดินไปทางแบบ
เฮ้ยชีเดินมาทุกวันเลยเหรอ
station ใช่ แล้วก็บอกอ๋อ เดินไปไหนอะไม่ไป station หรอเขาบอกว่าอ๋อเราเดินไปเรียนกัน
เลิศ
ใช่เดินครึ่งชั่วโมง
ไม่มึง
มาถึงเรียนปุ๊บกูแบบ <laughs> กูหอบแล้วมาเรียนสายด้วย
อย่าเล่นกับระบบคนไทยไง
จนต้อง ใช่ จนต้องอธิบายให้กับ อาจารย์ว่าอาจารย์กราบขอโทษจริง ๆ แต่กูโดนหลอก <laughs> ให้เดินครึ่งชั่วโมงอาจารย์โอ้จริงเหรอเออเข้าใจ ขึ้นหน้านินนินตรงนี้ นินนินเป็ดอะลูก แควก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  แล้วต้นไม้อันนั้นเหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์มากอะดูดิ โยกไปก็โยกมาเรียกว่าต้นอะไรวะ
ไม่รู้จำไม่ได้แหละ
ขึ้นชื่อขึ้นต้นแฮร์รี่พอตเตอร์ตึ้ง ขึ้นชื่อให้ด้วย เนี่ยแล้วฉันต้องเดินข้ามสะพานตรงเนี้ยทุกคน ทุกวันเลยเนี่ยสะพานเนี้ย แล้วโรงเรียนอยู่ตรงนู้น นี่รีเจน ทางเข้าอยู่ตรงนู้น แต่วันแรกยากหน่อยเพราะยังไม่มีบัตรต้องเดินไปข้างหน้านู่น
ไม่ถึงอะไรอ๋อต้องมีบัตรตีเข้าไปเหรอ
ต้องมีบัตรตีดใช่มันเป็นบัตรนักเรียนตีด
อ่ะตรงนี้เหรอ
ใช่ นี่เป็นทางเข้า แต่สำหรับคนที่มีบัตรเท่านั้น เนี่ยทุกคน ทางเข้าโรงเรียนของเรา
อันนี้ส่วนมากคือเขาก็ อ๋อก็เป็น
นี่ไงกระรอก
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูกระรอก
กระรอกเนาะ น้องหมีอ่ะ
ถ้ามีถั่วมันจะมาเอา ที่นี่เชื่องนะ
แต่เราไม่มีผัว
ใช่ อุ้ยวิวสวยมากเลยอะแบบ
จริง
ทำไมวะ
feel อยู่สวิตมาก
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะแต่เหนื่อยอ่ะง่วงอ่ะคุณแม่เออ
กูเหนื่อยจริง กูจะเล่าเรื่องผีให้ฟัง
คือพูด อะไรมา
คือ ความพีคคือเมื่อคืนนี้อะ
อะไรไอ้เหี้ยมัน
มีเพื่อนมา sleep over แล้วนางก็แบบ หลับก่อนกูใช่ไหมเพราะกูต้องทำหลายอย่างมาก ทั้งแบบโปรเจกต์ทั้งทำสีผมทั้งนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ย อยู่ๆเว้ย นางอะก็ตื่น แล้วก็กูได้ยินเสียงนางแบบถอนหายใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ หายใจเข้าหายใจออกแบบฟึดฟัดฟึดฟัดเหมือนเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยเสียงอะไรวะ ไม่ได้หลับแล้วหรอกูก็เดินเข้ามาในห้อง นางเล่นโทรศัพท์อยู่ ตอนนั้นตี 3แล้ว คือนางอะหลับไปตั้งแต่แบบเที่ยงคืน
อืม
กูบอกว่า เอ้า ทำไมยังตื่นอยู่ล่ะ นางบอกว่า ก็รอเธอไง เมื่อกี้มีคนมากดกริ่ง เธอก็เลยไปเปิดประตูให้เขาไม่ใช่หรอ ฉันเห็นเธอเดินออกไป ฉันก็เลยรอเธอเข้ามากลัวว่าเธอจะเป็นอะไร แต่กูอะอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ แล้วกูยังไม่ได้เข้าห้องนอนเลย กูก็บอกว่า กูยังไม่ได้เข้ามาในห้องนอนนะ นางบอกว่า แต่เมื่อกี้เธอมานอนข้างๆฉันนี่ แล้วฉันเห็น
ไอ้เหี้ย
ฉันได้ยินคนกดกริ่ง แล้วเห็นเธอลุกขึ้นไปแล้วไปเปิดประตู
เธอคนนั้นคือฉันอีกคน
แล้วกูบอกว่ากูอยู่ในห้องน้ำสระผมอยู่อะไรนางก็ช็อก กูก็ช็อก คือนางรู้สึกว่ากูไปนอนข้างนางแล้วพอได้ยินเสียงกดกริ่งปุ๊บน่ะกูก็ลุกไปคือนางเห็นหมดเลย กูบอกว่าไอ้สัตว์กูอาบน้ำ
ฟังไม่ได้ฝันใช่ปะ
กูบอกมึงฝันหรือเปล่า มันบอกมันไม่ได้ฝัน แล้วมันเห็นกูจริงๆแล้วกูจะนอนคืนนี้ยังไง
ไม่กูเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันแต่ไม่เห็นตัว คือแบบว่า เหมือนตอนนั้นอะ หออะ มันเหมือนเป็นห้องที่เข้ามาประตูตรงนี้ใช่ปะเป็นเข้ามามันก็แบ่งเป็นสองห้องนอนแต่ประตูห้องนอนอะมันเป็นประตูเหมือนกระจกขุ่นกระจกโปร่งแสงอะ
อือหือ
เวลาเปิดประตูอะมึงจะเห็นแสงเข้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมว่ามันเปิดประตูมีใครเปิดประตูเข้าออกอะ
อ่า
อืม แล้วแบบ กูก็เห็นมีคนเปิดประตูออกไปแล้วเว้ย กูก็คิดว่า mate กูอะคือไม่อยู่ห้องใช่ปะ
อืม
แล้วเหมือนกูอะเปิดประตูออกมาก็คือสักพักนึงแล้วกูเปิดประตูออกมาแล้วกูก็บอกอ้าวมึงไม่ได้ออกไปเหรอ สรุปคือมันอะไม่ได้ออกไปไหนเว้ยคือก็ตื่นเหมือนกันแล้วยังไม่มีใครออกไปไหน ซึ่งมันไม่มีใครเข้าห้องพวกกูอยู่แล้วเพราะว่ากูอยู่กันสองคนแต่คือกูมั่นใจมากว่ากูเห็นว่ามึงประตูมันเปิดแน่นอนคือเงาแบบประตูเปิดแน่นอนกูได้ยินเสียงประตูเปิดพร้อมกับเงา แล้วก็มีคนเดินออกไปเว้ยคือกูงงว่า
เหี้ย
มึงคือพวกกูตื่นพร้อมกัน แต่ไม่มีใครออกไปแต่คือตื่นพร้อมกันแต่อยู่แยกห้องไงแต่มันไม่มีใครออกไปเว้ยก็แบบว่าช็อกเออไอ้เหี้ยงงอ่ะ
แล้วเราก็เจอกับเหตุการณ์ไม่ปกติในห้องนะจ๊ะ
ไอ้สุดท้ายก็คือแบบ figure out ไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วแบบเกิดอะไรขึ้นแต่ก็กลัวกันไปพักหนึ่งแต่ก็ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
มื้อเย็นกับน้องแบมที่ชิคแชกนะคะ อืม บ๊ายบาย
นี่